สุสานทารกแท้งเถื่อน ย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วค่ะ มีการค้นพบซากศพทารกกว่า สองพัน ศพที่ถูกซุกซ่อนเอาไว้ในโกดังของวัดแห่งหนึ่ง เรื่องราวเกิดจากที่ชาวบ้านได้กลิ่นเหม็นเน่าคลุ้งไปทั่ว และยังเห็นหมาของวัดคาบถุงพลาสติกที่มีลักษณะคล้ายก้อนเนื้อเดินไปมา ชาวบ้านจึงสะกดรอยตามไปยังจุดที่หมาคาบถุงพลาสติก จนพบว่าเจอศพทารกถูกห่อทิ้งกองกองกันไว้เป็นร้อยเป็นพัน สภาพศพของทารกแต่ละคนถูกแยกชิ้นส่วนออกจากกันทั้งแขนและขา จนทำให้ชาวบ้านสะเทือนใจที่มาพบ และกลายเป็นเรื่องใหญ่ทำให้ชุมชนแตกตื่น แม้จะไม่ทราบแน่ชัดว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้สัปเหร่อของวัดนำศพทารกเหล่านี้มาซ่อนเอาไว้ แต่สิ่งที่ไม่อาจปฏิเสธได้ก็คือเหตุการณ์นี้สะท้อนปัญหาที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับการทำแท้งผิดกฎหมาย ที่ยังคงเกิดขึ้นในสังคมไทย และผู้หญิงยังคงต้องหลบซ่อน ซึ่งเป็นปัญหาที่เชื่อมโยงไปถึงประเด็นใหญ่ของสิทธิอนามัยเจริญพันธุ์ของผู้หญิงที่แทบจะไม่มีการปกป้องทางกฎหมายที่แท้จริง เมื่อเกิดการท้องไม่พร้อม ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลทางใดก็ตาม หากเรามองลึกไปมากกว่าภาพหลอนที่สร้างขึ้น จากรายการล่าท้าผี หรือการแนะนำสถานที่หลอน การค้นพบศพทารกที่วัดแห่งนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องที่น่าสะพรึงกลัว หรือเป็นบทเรียนที่ผู้หญิงต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง แต่กลับเป็นปัญหาที่ควรได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง ถ้ามาพูดกันถึงในเรื่องผี หลังจากที่มีการค้นพบศพเด็กถึง สองพัน กว่าศพ มักจะมีคนที่ได้ยินเสียงร้องของเด็กทารกดังแว่วมาจากในบริเวณโกดังที่พบศพ หรือบางคนก็เห็นว่ามีเด็กตัวเล็กๆนั่งอยู่บนผนังของวัดในช่วงเวลาดึกๆ แต่เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ก็ไม่ได้สร้างความน่าสะพรึงกลัวให้กับคนที่พบเห็นเท่าไหร่ แต่กลับเป็นความน่าสงสารและเวทนา ที่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณค่ะ